สวัสดีครับอยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญครับวันนี้เจอกันครับในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะครับก่อนที่จะไปครับกับคู่พรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตสรุปผลคู่เมื่อวานก่อนนิดนึงนะครับศึกสวีเดนออสเวนคานครับเมื่อวานนี้ครับ จี เอ เอส นะครับแพ้กับทางด้านโกเทนเบิร์กครับคาบ้านครับไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านครับ จี เอ เอส นะครับก็ถือว่าพลาดเป้ากันไปครับหยุดสถิติครับสามวันต่อเนื่องได้เท่านั้นครับมารอบนี้นะครับแต่ยังดีนะครับตัวหน้าช่องไม่ผ่านนะครับแต่ตัว V ในชมรมของเรานี่ก็ผ่านนะครับพร้อมด้วยนะครับชุดโครงการสามตัวนะครับก็แตกกันไปครับตัว V ครับสูงอินเวสนะครับก็ยิงถล่มทลายครับไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับเข้าเป้ากันไปครับสำหรับตัว V ครับเข้าเป้าอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับตัว V นะครับหน้าช่องวันนี้ผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับวันนี้ไปกันที่ทางศึกรายการหน้าแอดนะครับหรือว่าคาราบาวครับนั่นเองครับก็เป็นทางด้านนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับทีมจากลีกทูครับเปิดสนามนะครับรอนนี่พาวเรดนะครับพบการมาเยือนของทางด้านมิลวอลครับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนั่นเองครับคิกออฟในเวลาครับตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับผลการพบกันนะครับของคู่นี้ครับต้องย้อนไปในปี สองพันยี่สิบ ครับเป็นรายการ เอฟ เอ ครับนะครับมิลวอลครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับไปที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนความพร้อมก่อนเกมครับของท่านนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขานี่เป็นเกมลีกทูนะครับบุกไปชนะทางด้านเคาเล่ครับไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนการจัดเซตขุมกำลังวันนี้ครับไม่มีปัญหานักเตะที่ติดโทษแบนนะครับหรือว่าบาดเจ็บนะครับค่อนข้างที่จะ full team นะครับนำโดยทางด้านโจโทมัสไครวิมอร์นะครับคาเมรอนเอนวีนะครับแล้วก็ทางด้านไมเคิลไรดอมนะครับคอยปั้นเกมในแดนกลางครับส่วนทางด้านหน้าเป้าวันนี้ครับก็จะเป็นทางด้านเจอราร์ดคาร์เนอร์นะครับลงเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองครับมาฝั่งมิลวอลบ้างนะครับผู้มาเยือนครับในเกมล่าสุดนะครับพวกเขานี่บุกไปชนะทางด้านนอริชซิตี้ครับในรายการแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับสองประตูต่อหนึ่งครับโดยความพร้อมวันนี้นะครับก็จะไม่มีท่านลูคัสเยเซนครับนายทวารมือหนึ่งครับแล้วก็ทางด้านแดนนี่แม็กนามาร่านะครับที่ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับโดยเกมวันนี้ครับก็จะเตรียมส่งทางด้านนะครับจอชโคเบิร์นครับกับทางด้านครับมิไฮโลวิชอีวานโนวิชนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับเจ้าบ้านนะครับในแง่ของคุณภาพนะครับต้องยอมรับว่าห่างทางด้านมิลวอลพอสมควรเลยนะครับต่อให้เกมนี้ครับพวกเขานะครับได้โอกาสครับโอกาสลงเล่นในบ้านนะครับก็ใช่ว่าจะสู้ได้นะครับในขณะที่ทางด้านมิลวอลทีมเยือนครับผลงานนี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับชนะมาห้าเกมติดนะครับทุกรายการนะครับฟอร์มของพวกเขานี่กำลังร้อนแรงเลยครับเข้าฝักเอามากๆเลยนะครับเมื่อพิจารณาครับจากเงื่อนไขนะครับในวันนี้ครับบังคับให้ทางด้าน ทีมเยือนครับต้องบุกไปชนะนะครับด้วยระยะห่างนะครับสองประตูนะครับกับการแข่งขันนัดเดียวนะครับรู้เรื่องอย่างนี้นะครับดูแล้วนะครับทีมเยือนครับเกรดบอลดูดีกว่านะครับน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ครับไปลุ้นกับทางด้านมิลวอลครับลูกที่สองเอาเลยดีกว่าครับวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้าน มิลล์วอลล์ครับในส่วน เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าชมรมครับอย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าอยู่นะครับแอปดำนะครับแล้วก็นะครับแอปแดงครับผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงท่านแอปฟ้านะครับในใต้คอมเมนต์นั่นเองครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบหรือว่าเชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับพูดคุยกันได้นะครับใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับทุกแอปเลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ